เราอยากที่จะนำวัตถุดิบที่เสมือนว่าจะถูกลืมเหล่านี้ค่ะ ขึ้นมาใช้นวัตกรรมใหม่สร้างออกมาเป็นสินค้าที่โดนใจคนรุ่นใหม่แล้วก็ผู้บริโภค ไอริณ ทวีเกื้อกูลกิจนะคะ ส่วนตัวเนี่ยอยู่ในธุรกิจอาหารประมาณ 18 ปีคือเราได้ลงพื้นที่ไปสู่ชุมชนก็จะได้เจอพวกเครื่องเทศวัตถุดิบไทยต่างๆ มากมาย เป็นซอสกับ seasoning ซึ่งทำจากเครื่องเทศของไทยทางเหนือที่ชื่อว่า ‘มะแขว่น จริงๆเขาเป็นไม้ยืนต้นมีกลิ่นหอม เฉพาะตัว แล้วก็ให้รสชาติความเผ็ดที่ขึ้นแล้วก็ลงจะคล้ายๆกับวาซาบิแบบนั้นนะคะแต่ว่าจะไม่ได้เผ็ดจัดให้รสชาติที่หอมซ่าแต่ไม่ชาลิ้น คนส่วนใหญ่ที่ชอบกินซอสอยู่แล้วเนี่ยค่ะ มันจะช่วยมาผลักดันสิ่งที่กินเนี่ยให้มันอร่อยมากขึ้น แล้วก็ได้รสชาติที่แปลกใหม่ค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะส่งออก ตอนนี้ก็ปรึกษาในเรื่องของการจดทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ตัว trademark ต่างๆ ในประเทศต่างๆ เราสามารถที่จะจดจากทางนี้แล้วครอบคลุมไปยังต่างประเทศได้ด้วยเหมือนกันค่ะ